สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรีสุขศรีจันทร์ค่ะ ที่ปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์โครงการ Noble Above Wireless ร่วมฤดีค่ะ วันนี้จะพามาชมโครงการของเราค่ะ อันดับแรกขอแนะนำข้อมูลโครงการเบื้องต้นก่อนค่ะ โครงการ Noble Above Wireless ร่วมฤดี ตั้งอยู่ที่ร่วมฤดีซอย 2 ใกล้กับรถไฟฟ้าสถานี BTS เพลินจิต สามารถเข้าออกได้จากทางถนนวิทยุและถนนเพลินจิต ใกล้กับสวนสาธารณะขนาดใหญ่และร้านอาหารมากมายค่ะ โครงการของเราเป็นอาคารสูง 8 ชั้น มี 2 อาคาร A และ B มีทั้งสิ้น 104 ยูนิตด้วยกันค่ะ ซึ่งจะมีลิฟต์อยู่ทั้ง 2 อาคาร และสามารถเดินเชื่อมระหว่างตึกได้ค่ะ ค่ะ โดยส่วนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของล็อบบี้ค่ะ ล็อบบี้ของเราให้ความรู้สึกเงียบสงบค่ะ สามารถใช้เวลาร่วมกันนอกเหนือจากภายในห้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งเล่น นั่งอ่านหนังสือ นั่งประชุม หรือนัดทำงาน ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงส่วนของล็อบบี้ของเราได้ค่ะ ลำดับต่อไปจะขอพาไปชมห้องตัวอย่างค่ะ โครงการของเรามีห้องตัวอย่างด้วยกัน 2 แบบค่ะ แบบ 1 ห้องนอน เริ่มต้น 54-85 ตารางเมตรค่ะ และแบบ 2 ห้องนอน เริ่มต้น 87 ไปจนถึง 119 ตารางเมตรเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องตัวอย่างแบบ 1 ห้องนอนค่ะ มีพื้นที่ประมาณ 65 ตารางเมตร โดยห้องของโครงการเราจะมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ ตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ที่ใช้ชีวิตใจกลางเมืองค่ะ ให้ความรู้สึกเสมือนอยู่บ้านห้องกว้างและไม่อึดอัด ตอบสนองประโยชน์ต่อการใช้งานทุกตารางนิ้วค่ะ มีครบทุกมุมทุกความต้องการ โครงการยังให้ความสำคัญกับการผสมผสานในเรื่องของดีไซน์ที่มีกลิ่นอายสไตล์ Noble และการใช้ space ของคนยุคนี้ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ประตูห้องของเราจะให้เป็นแบบ digital door lock ยี่ห้อเยลค่ะ ซึ่งเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป มีฟังก์ชันในการใช้งาน 3 ฟังก์ชันด้วยกันค่ะ ระบบแรกจะเป็นระบบคีย์การ์ดค่ะ และระบบที่ 2 จะเป็น passcode ส่วนระบบสุดท้ายนะคะ จะเป็นการใช้กุญแจค่ะ ส่วนตัวห้องของโครงการเราจะเป็นรูปแบบ fully fitted ค่ะ ลูกค้าจะได้รับชุดครัว พร้อมเตาไฟฟ้า เครื่องดูดควันค่ะ wallpaper ผ้าม่าน มูลี่ และแอร์ concealed type จำนวน 2 เครื่องค่ะ Floor to ceiling สูง 2.5 เมตร และส่วนที่ดอกฝ้าสูง 2.3 เมตรค่ะ ทางโครงการของเรายังมีการกั้นห้องระหว่างห้อง Living Room และห้องนอนให้เป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนค่ะ บริเวณห้องนอนของโครงการเรา ภายในห้องลูกค้าจะได้รับตู้เสื้อผ้า built-in นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับวางเตียงขนาดใหญ่ และยังมีพื้นที่เหลือให้ built-in เป็นส่วนของโต๊ะเครื่องแป้ง หรือสามารถทำเป็น Walk-in Closet เพิ่มได้อีกด้วยนะคะ มากันที่ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำทุกห้องของโครงการเรา ลูกค้าจะได้รับอ่างอาบน้ำ ฉากกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกแห้ง อ่างล้างหน้าและสุขภัณฑ์จากแบรนด์ชั้นนำค่ะ ลำดับต่อไปจะพาไปชมห้องตัวอย่างแบบ 2 ห้องนอนค่ะ สำหรับห้องนี้มีพื้นที่ประมาณ 95 ตารางเมตร พร้อมห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ เหมาะกับการอาศัยอยู่แบบครอบครัว ให้ความรู้สึกเสมือนอยู่บ้านและยังสามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้อีกด้วยค่ะ ตัวห้องของโครงการเราเป็นรูปแบบ Fully Fitted ค่ะ ลูกค้าจะได้รับชุดครัว พร้อมเตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน ผ้าม่าน มูลี วอลเปเปอร์ แอร์ conceal type จำนวน 2 เครื่อง และแอร์ wall type จำนวน 1 เครื่องค่ะ Floor to Ceiling สูง 2.5 เมตร และส่วนที่drop ฝ้าสูง 2.3 เมตรค่ะ สำหรับ Master Bedroom ลูกค้าจะได้รับตู้เสื้อผ้า Built-in และยังมีพื้นที่สำหรับวางเตียงขนาดใหญ่อีกด้วยค่ะ ส่วนต่อไปจะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ สำหรับห้องน้ำ Master Bedroom ทุกห้องของโครงการเรา ลูกค้าจะได้รับอ่างอาบน้ำ ฉากกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกแห้ง อ่างล้างหน้าและสุขภัณฑ์จากแบรนด์ชั้นนำค่ะ ส่วนห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ลูกค้าจะได้รับฉากกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกแห้งพร้อมกับ hand shower ค่ะ ส่วนกลางของโครงการเรานะคะ จะอยู่ที่ชั้น 2 อาคาร A ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ครบครัน Living Area ที่มีตู้ Vending Machine ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าค่ะ และนอกจากนี้เรายังมี Rooftop Garden Smart Mailbox EV Charger และ Shuttle ตุ๊กๆ คอยรับส่งลูกค้าไปที่สถานี BTS เพลินจิตค่ะ หวังว่าท่านจะชอบการพาเยี่ยมชมโครงการของเรานะคะ หากท่านใดสนใจโครงการของเราอยากสอบถามข้อเสนอพิเศษหรือข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 02-251-9955 หรือเว็บไซต์ noblehome.com เรายังมีบริการ Live Video Show Unit โดยผู้ช่วยส่วนตัวเพียง add Line Official Account เพื่อนัดหมายวันเวลา และ add friend กับ Personal Consultant ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ